Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something to eat.
สวัสดีครับ ฮัลโหล 你好 สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency ด้วยนะครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมช่อง ฟรีคริปโตนะครับผม ช่องที่จะมาวิเคราะห์กราฟนะครับผม มาเสนอแนวคิดส่วนตัวเกี่ยวกับกราฟนะครับผม ไม่ได้มาแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับผม ไม่ได้มาแนะนำให้เพื่อนๆมาเทรดตามนะครับผม และแน่นอนช่องของเราคือเหาฉลามที่เกาะวาฬนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ 25 นะครับผมเดือน 10 นะครับผมเวลาประมาณ 9:30 นนะครับผมมาอัปเดต เกี่ยวกับกราฟคริปโตแล้วก็ข่าวสารเล็กๆน้อยๆกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็เนี่ยนะครับ BTC ก็ ขึ้นมาอยู่ที่ 61,700 แล้วนะครับผม Ethereum 4,100 วันนี้ก็ดูดีขึ้นนะครับผมตัวใหญ่ๆนะครับผมจะมี XRP ที่ลงมานะครับผมแล้วก็น้อง Dogecoin ของเรานะครับผม ก็เจ้าชิบะนะครับผมโอ้โหสุดปังนะครับผม 7 วันนี้บวก 40% นะครับผมน้องดอสก็ 14% นะครับ ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนกินเด็กก็ยังมีความโลภอยู่นะครับอยู่ที่ 72 นะครับผม ก็ข้อมูล on-chain นะครับ BTC ก็ยังคงไหลออกจากตลาดอย่างต่อเนื่องนะครับผม ความผันผวนในเดือนหน้าหรือเดือนนี้นะครับผมก็เตรียมตัวกันไว้เลยนะครับ มาแน่ๆ เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมา วิเคราะห์กราฟทั้งหมด 4 เหรียญนะครับ BTC Doge Shiba และก็ Matic นะครับผม ในส่วนของ BTC มีอะไรหรือเปล่าเอ่ย อ๋อ ก็เหมือนว่า ใน Time Frame Daily วันนี้นะครับผมก็เหมือนจะมายืนที่ แนวรับตรงนี้ที่ผมตีกรอบไว้ได้นะครับผม ถ้ายืนได้ก็จะเป็นอะไรที่สวยมากเลยนะครับผม และ ถ้ายืนและพักตัวขึ้นมาข้างบนนี้นะครับผม สักราคาประมาณ 62,000 อะไรเงี้ยครับผม ไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมมองว่าจะเป็นอะไรที่สวยงามสำหรับ BTC นะครับผม เรามาดู BTC Dominance นะครับผมเนี่ยครับ เงินเริ่มไหลกลับเข้ามา BTC นะครับผมก็อย่างที่เห็นในกราฟนะครับผม ตรงนี้นะครับผมมันก็ขึ้นมานะครับ ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีนะครับผม โอเค มาดูน้องดอสกันดีกว่านะครับ น้อง Dogecoin เป็นยังไง อันนี้ผมตีไว้เยอะๆนะครับผม ถ้าใครยังไม่ซื้อตรงนี้ ให้ลองมาซื้อตรงนี้นะครับผม ซึ่งเป้าที่เราตีไว้คือ 2.8 นะครับผม เป็นไง โอ้โห เป้าของผมมันช่างเป๊ะซะเหลือเกินนะครับผม แหม ใครที่ซื้อตั้งแต่ที่ผมได้บอกไว้นะครับผม ถ้ามันยืนไหวนะครับ โอ้โห กำไรก็ประมาณเท่าไหร่ครับผม วัดผิดแม่งเอ้ย เอาใหม่ ประมาณนะครับ 16% นะครับผม หวานเจี๊ยบนะครับผม โอ้โห แล้วผมก็ได้บอกว่าพอมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับผม ให้รอนะครับผม มันพักตัวนะครับผม มาถึงตรงนี้คือจุดเป้าหมายแรกของเรานั่นเองครับ จุดทำกำไรแรกของเราสำหรับคนที่ถือสั้นนะครับผม คนที่ถือยาวก็แล้วแต่เลยนะครับผม เพราะว่าเป้าต่อไปของเรานั่นคือนะครับ ผมก็มองไว้บริเวณนี้นะครับผม แต่จริงๆเป้าแรกก่อนเลยนะครับผม ที่เราควรจะไปถึงก็คือบริเวณนี้นั่นเองนะครับ บริเวณนี้นะครับผม ที่เราควรจะมาถึงนะครับผม ผมจะตีเป้าต่อไปไว้ให้นะครับ แหม น้องหมานี่ไม่มีก็ไม่ได้นะครับผม ประมาณแถวๆนี้แล้วกันครับผม แถวนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยที่มันจะไปถึงเนี่ย มันจะไปถึงไหมเนี่ย เราก็ต้องดูว่านะครับผม มันพักตัวโอเคหรือเปล่า ถ้าพักตัวโอเคเนี่ย เราก็ค่อยเข้าซื้อบริเวณนี้นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนจุด stop loss มาเป็นจุดนี้นั่นเองนะครับ ผมจะเอาออกนะ อันนี้เราก็เลื่อนเป็นจุดนี้นะครับผม ปรับแผนไปเรื่อยๆนะครับผม นี่เป็นยังไงนะครับผม แผนใหญ่ก็คือมันยังวิ่งอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับผม เห็นไหมครับ สีเหลืองๆ ประมาณนี้มันยังวิ่งอยู่นะครับผม ก็รอเบรกอีกทีนึง พอมัน อันนี้ก็จะเป็นจุดเบรก จุดทำกำไรจุดต่อมา มันก็จะอาจจะมายืนจุดนี้นะครับผม ก็คือจะเบรกกรอบสีเหลืองของผมพอดี หรือมันอาจจะเบรกจุดแถวนี้ก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับผม แหม มันก็ได้ถึงเป้าของผมแล้ว นั่นเอง แค่นั้นเลยนะครับผม นี่เป็นไงนะครับ นี่นะครับผม จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวขจีนะครับผมว่าเราทำได้นะครับผม เราทำได้แล้วนะครับ เป้าแรกนะครับ ที่ได้วางแผนกับผมไว้นะครับผม ต่อไปเรามาดูเจ้าชิบะกันดีกว่านะครับผมก็ดีใจกับเพื่อนๆที่ถือดอแล้วก็ได้ทำตามแผนที่ผมได้บอกไว้นะครับผม แต่ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับ มันเป็นเพียงแค่แผนของผมเท่านั้นนะครับ โอเค มาดูเจ้าชิบะ โอ้โห เจ้าชิบะนี่ก็สวยเหมือนกันนะครับ ผมได้บอกว่า ตอนแรกเมื่อวานมันไม่ผ่านนะครับผมแล้วมันก็เกิด bearish divergence นะครับผมใน time frame daily นะครับผม เพื่อนๆจะดูได้นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม มันควรจะเบรกขึ้นไปนะครับผมเพื่อ ไม่ให้เกิด bearish divergence นี้นะครับผม แล้วก็ นี่นะครับ MACD กำลังตัดขึ้นอีกรอบหนึ่งก็มีท่าทีว่ามันจะขึ้นไปอีกหรือเปล่า นั่นก็เป็นเป้าหมายต่อไปนะผมตีให้เลยนะครับผม โอเค นี่นะครับ ผมบอกว่าถ้าขึ้นมาแล้วยืนไหว ก็ค่อยซื้อนะครับผมพอซื้อมันก็ขึ้นมาตามเป้าได้แล้วนะครับผมตอนนี้ก็ถึงเป้าตรงนี้แล้วนะครับ ต่อไปเพื่อนๆก็ดูเป้าเอาได้เลยนะครับ อุ้ยขีดมั่วซั่วนะ ต่อไปนะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม เป็นแต่ละเป้าที่เรา วางเอาไว้นะครับผมถ้ามันไม่ผ่านก็พักตัวแบบนี้ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมสำหรับเจ้า ชิบะนะครับผม short term ผมก็ยังคงมองเห็น bearish divergence อยู่นะครับผม ซึ่งมันควรจะ ทำลายจุดตรงนี้ไปนะครับผม จะเป็นเรื่องที่ดีที่น้องชิบะจะได้พุ่ง ปูดปราดนะครับผมขึ้นจรวดขี่ยานขึ้นไปเลยนะครับ สุดปังนะครับผมสำหรับเจ้าชิบะแล้วก็น้องหมานะครับผมน่ารักทุกตัวเลยนะครับ ก็ยินดีกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ต่อไปมาดู Matic นะครับ ทำไมผมถึงมาอัปเดต Matic นะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมบอกว่าถ้ามันยืนในกรอบ นี้ เบรกออกมาจากตรงนี้นะผมเส้น trend line สีขาวของผมเนี่ยแล้วยืนไหวนะครับผม มันจะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมแล้วเป้าแรกของเราก็คือจุดนี้นะครับผมที่ผมได้ตีไว้นี่นะครับ มันก็คือใกล้มาถึงแล้วผมจะขอเลื่อนจุด stop loss แล้วกันนะครับผม มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผม และดูเปอร์เซ็นต์ได้กับเสียนะครับผมว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับผม มันน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เจ้า Matic นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู นี่ก็จะเป็น เงินนะครับผมในระบบนะครับผม ก็ยังถือว่า พอทำหายไปแล้วนะครับผม ก็ขอให้ยืนไหวแล้วขอให้มีเงินเข้ามา ในคริปโตอีกเยอะๆนะครับผมเหรียญของเราจะได้พุ่งพรวดขึ้นมาสักทีนะครับผม ยังไงก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการวิเคราะห์ของผมก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็อาจจะวิเคราะห์ผิดวิเคราะห์ถูกแต่ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับผม ใครอยากให้ผมวิเคราะห์เหรียญไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผม อย่าลืมนะครับผมกดให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็คนติดตามผมครบ 2,000 คนเมื่อไหร่นะครับผม ผมจะมาแจกเหรียญเหรียญหนึ่งนั่นเองนะผม แต่ผมจะไม่บอกว่ามันคือเหรียญอะไรนะครับผม <laughs> ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับช่องฟรีคริปโตนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอให้ทุกคนได้ตังค์ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ